เติมเงินถูกนะครับ ต้องทาง Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ แล้วก็ Summoners War ก็รับเติมนะครับ แล้วก็ราคาถูกต้นๆของประเทศไทยนะครับ สวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่ใน Summoners War Chronicles นะครับ วันนี้จะมาแนะนำนะครับ เพราะว่ามีคนถามมาค่อนข้างเยอะจริงๆ ตอนแรกว่าจะไม่ทำนะไอหอยากเนี่ย แต่ว่าคือมันก็มีคนทำเยอะแล้วอะแต่ว่ายังมีคนถามหมีเยอะว่า190 193 194 200เนี่ย มันไม่ผ่าน คนไม่ผ่านเยอะจริงๆเว้ยหมีก็เลยแบบมาทำไกด์รวบรวมเลยแล้วกัน แล้วนี่จะบอกว่าคีน่าแล้วก็ออเบียเนี่ยใช้ trick เดียวกันเลยครับ แต่ว่าอย่างคีฟเนี่ยจะเป็นอีก trick หนึ่งคือคีฟเนี่ยมันเน้นสะท้อน คีฟมันจะเป็นตัวที่มีสะท้อน แต่ว่าคีน่านี่หมีไม่เคยเล่นหมีไม่รู้ว่ามีสะท้อนหรือเปล่านะ แต่ว่าออเบียนี่ไม่มีแน่นอนนะ เดี๋ยวมีขอพูดหอเจ้าปัญหานะที่ทุกคนชอบติดกันนะครับประจำเลยใครชวนวะเดี๋ยวไว้ก่อน หอ200เดี๋ยวเราขอพูดไล่ตั้งแต่หอที่มีปัญหาเลยนะตั้งแต่ชั้น190นะครับคนจะติดกันเยอะคือ190 190 190เนี่ยซึ่งมันมีปัญหาคืออีฟิกแสงต่อไปก็193 194 193 194เนี่ยจะเป็นอินฟิโนมืดซึ่งมันมีเขาเรียกว่าไง debuff ก่อนตายมันจะสะท้อนเรื่องของมันคือ 53,000 ไปที่ตัว damage ซึ่งถ้าเกิดจังหวะนั้นส่วนใหญ่ตัว damage เลื่อนมันไม่ถึง 53,000 หรอกมันก็จะมีปัญหาคือตัว damage ตายถ้าเกิดเราไม่มีชุบก็คือผ่านยากครับเดี๋ยวมีจะแนะนำเทคนิคนะ193 194เหมือนกันมีอินฟิโนมืดแล้วก็200เจ้าบาโฟเมตตัวปัญหาเลยนะที่ทุกคนกรีดร้องขอร้องชีวิตกันเลยทีเดียว เดี๋ยวมีขออนุญาตพูดถึง monster แต่ละตัวก่อนนะครับว่าเฮ้ยแต่ละตัวเป็นยังไงบ้างนะเอา190ก่อนเลยเจ้าอินฟิโนแสงบางคนบอกว่าเฮ้ยเปิดอินฟิโนแสงอยากอินฟิโนนะมีจะบอกอินฟิโนแสงเนี่ยมัน top tier เลยนะเว้ย SS เลยนะมันเก่งมาก เพราะว่ามันดูด buff ได้เหมือน เหมือนจินไฟ แต่ว่ามันจะมี buff ตัวเองที่บวกโคตรเยอะครับแล้วก็ท่ามันยิงแรงมากนะยิงทีเดียวหายอ่ะ เดี๋ยวมีอ่านให้ฟังนะครับอีฟิกแสงเป็นยังไงหัวชื่อโคตรเท่เลยเอลซาเลียสนี่นึกว่าซาจิทาเลียส ปล่อย orb แสงโจมตีศัตรูเป้าหมาย4ครั้งแต่ละฮิตมีโอกาสขโมยเอฟเฟกต์เห็นปะมีโอกาสขโมยเอฟเฟกต์แบบบางทีเรามีอมตะอยู่ขโมยเฉยเลย แล้วก็โจมตีแรงมากด้วยนะครับเสร็จแล้วก็เพิ่ม attack ตามจำนวนเอฟเฟกต์เนี่ยเห็นปะยิ่งเรามีเอฟเฟกต์เสริมที่มี attack มันก็ยิ่งโคตรเยอะมันเลยหมีถึงบอกว่ามันโคตรเก่งไง ปล่อย orb เปล่งแสงโจมตีศัตรูมีคนถามหมีบอกว่าอีฟิกแสงกากเหรอครับพี่โอ้โหหมีนี่เกาหัวคุณเปิดได้นี่คือโคตรดวงดีครับหมีบอกให้เลยนะราคาอาจจะไม่เข้า เทวทูตสวรรค์นะตัวละหมื่นนะแต่ หมีตีว่ามา 5,000 7,000 ก็ได้อะมันโหดอะ ไปนะปล่อย orb แสงโจมตีศัตรูเป็นเป้าหมายแล้วลด def แล้วก็เวลาเรามี buff เยอะยิ่งบวกโจมตีมันยิ่งแรงมากแล้วก็มีดูด buff เขาเองโอ้โหตัวเดียวครบเครื่องครบจักรวาลเลยนะ วิธีจัดการอ่ะเดี๋ยวมีขอพูดตัวปัญหาก่อนนะไอหอ190 193 194เนี่ย ตัวปัญหาเลยนะแต่ละตัวนะ ต่อไปนะ193 194นะครับอินเฟอร์โนมืดนะตัวแสบ ถ้าคนที่ไม่มีการูด้าแสงชุบเนี่ยอาจจะลำบากครับกับไม่มีพิษไฟเนี่ยต้องแบบ เกาหัวต้องบอกขอเลิกเล่นครับไม่ไหวแล้วมันเกมมันโหดได้ขนาดนี้เนี่ยครับเห็นว่า พอเราอินเฟอร์โนมืดพอเปลี่ยนคลาสมันจะเป็นชื่อว่าโดแกนนะเมื่ออินเฟอร์โนตายเห็นไหมครับจะไล่คำสาปบทสุดท้ายใส่ศัตรูทำ damage ตามสัดส่วน HP สูงสุดของตนซึ่งถ้าที่หมีไปเช็คมาเลือดมัน 53,000 ไอตัวที่อยู่ที่หอ193 194พอมันตายเสร็จมันก็สะท้อนใส่เราตายวิธีแก้ก็คือพิษไฟครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆมีการูน่าแสงหรือว่าตัวอะไรก็แล้วแต่ที่ชุบก็ไม่เป็นไรครับพอตายเสร็จเราก็วิ่งวนแล้วก็ไล่ฮิวมันก็ชุบก็จบ แต่ส่วนใหญ่คนไม่มีเยอะไงหมีก็ไม่มีนะคนไม่มีจะลำบากครับจริงๆเพราะว่าไอตัวเวลามันสะท้อนเนี่ยมันจะไปส่วนใหญ่มันจะไปใส่ตัว damage เรา กินไฟตายตัว damage ไม่มีแล้วก็คือ wave ที่3เจอบอสด้วยพอเราไม่มี damage ก็ฆ่าไม่ได้ถูกไหมฮะ เดี๋ยวหมีจะเล่นให้ดูด้วยครับแล้วก็บอกอธิบายวิธีแก้ไขแต่ละตัวเลยนะ ส่วนบาโฟเมตนี่มันไม่มีเป็น monster ให้เราอยู่แล้วนะ แต่เดี๋ยวหมีไปอ่านให้ดูคือไอ้บาโฟเมต200เนี่ยไม่ต้องไปอ่านหรอกเอาง่ายๆ skill แม่ง สัก10 skill 10บรรทัดอะ10 skill คือไม่ต้องไปอ่านครับเอาง่ายๆนะ skill มันโดนไม่ได้สัก skill โดนยังไงก็ตายแรงมาก แต่มันมีวิธีเล่นอยู่มันใช้ตัวเดียวกันหมดเลย3 mechanic นะถ้าเอาแบบผ่านง่ายๆถ้าผ่านยากๆก็ นั่นแหละครับ เอาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ190นะ190นะเพราะว่าคนถามเยอะเลย190อย่างที่บอกครับพี่อีฟิกแสงวิธีแก้ไขของหมีนะที่หมีลงแล้วแบบหมีผ่านง่ายๆก็คือทุกคนต้องมีพิษไฟจริงๆถ้าเกิดไม่มีพิษไฟผ่านได้ผ่านได้เราสามารถที่จะเอาการูด้าแสงเนี่ยมาชุบได้ แต่มันก็โอกาสตายก็สูงยังไงตัวละครในทีมเราตายแน่ถ้าไม่มีพิษไฟเพราะว่ามันยิงค่อนข้างแรง จินไฟเอามาทำไมจินไฟเอามาเพื่อแย่ง buff มันครับเพราะว่าอย่างที่บอกไอ้ฟรีแสงเนี่ยมันจะ buff ตัวเองแล้วหมีไม่แน่ใจว่าตัว monster ใน map อะใน190มัน buff หรือเปล่าแต่ว่าโอ้โห buff โจมตีมันขึ้นยาวมากเลยนะแล้วนั่นก็คือทำให้มันยิ่งโจมตีแรงเพราะว่ามันมียิ่ง buff โจมตีเยอะมันก็ยิ่งบอกโจมตีถูกไหมแล้วก็ยิงเราลด def คือมันยิงเราทีเดียวหายถ้าเราไม่มีพิษไฟก็เล่นตึงครับ โดย3ตัวละครเป็นหลักที่หมีเล่นเลยนะ100 190 193 194 200เนี่ยก็แน่นอนว่าการุณาน้ำแต่ว่าหมีไม่มีแสงนะถ้ามีแสงก็ดีกว่าด้วยประการทั้งปวง ต่อไปก็คือพิษไฟพิษไฟนี่ สำหรับหอเนี่ยนะ จะเป็นหออะไรก็แล้วแต่ถ้าเราสามารถลงพิษไฟได้นางก็คือ the แบกเลยครับนางคือตัวที่ T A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  S เลยเพราะว่า skill นางเนี่ยอมตะ อมตะคือ skill นี้กดแล้วคืออมตะเลยครับอมตะทั้ง3ตัวเลยแล้วก็ skill heal เนี่ยอย่างที่บอกถ้า HP ในปาร์ตี้เรา 3 ตัวเนี่ย น้อยกว่า 30%มันจะไล่เป็นอมตะเลย แล้วก็ฮิวด้วยของหมีฮิวอยู่ประมาณ 25,000มั้งเดี๋ยวหมีฮิวให้ดู ไปเยี่ยง 27,000หมีจะบอกว่ามันไม่ได้ฮิวเบานะว่าฮิวโคตรแรงแถมถ้า เลือด monster ในปาร์ตี้เราเลือดต่ำกว่า 30%แม่งอมตะอีกโอ้โหเป็นตัวที่แบบไม่รู้จะพูดยังไงนะ เพราะนั้นไม่ต้องคำถามเลยครับพิษไฟควรปลุกพลังขั้นไหนอันนี้ไม่ต้องถามนะ15แน่นอนนี่มี14ขาดเศษ ยังไงก็ต้องอัพ15มันเป็นตัวที่แบบลงได้ทุกคอนเทนต์อะส่วน rune เนี่ยมีพอแนะนำเป็น HP เปอร์เซ็นต์กับ Defense เปอร์เซ็นต์ครับเพราะว่าอย่างที่บอกเอา Defense เปอร์เซ็นต์ตัวนางก็โดนเบาขึ้น HP เปอร์เซ็นต์เนี่ยมันก็ยิ่งส่งผลทำให้ตัวนางฮิวแรงนี่มีก็ใส่ HP เปอร์เซ็นต์หมดทุก rune นะมันก็ฮิวดีประมาณ 27,000 อย่างเงี้ยอย่างที่เห็น ฮิวโคตรแรงแถมแม่ง <laughs> เอามาถา2 skill เวอร์วัง หลักๆพี่หลักๆอ่ะเจ้า อีฟิกแสงเนี่ยไม่มีอะไรเลยครับถ้าเรามีพิษไฟจะเล่นผ่านง่ายมากอ่ะเดี๋ยวมีลงให้ดูดีกว่า เดี๋ยวจะไล่ชั้นไปเรื่อยๆเลยนะครับสำหรับผู้เล่นที่แบบยังมีปัญหากับพวกหอยากอยู่นะ อ่ะดินี้มีใช้ก็ใช้ตามนี้เลยอ้าวจีนไฟมันทำไมอย่างที่บอกอีฟีดเนี่ยมันดูด buff เราได้ ถูกไหมครับแล้วมันก็มี buff ตัวเองมีลูกน้อง buff ให้หรือเปล่านี่มีลูกน้อง buff ให้แหละเนี่ยเห็นแล้วไอ้พิกซี่ลมนี่แน่นอนเลยนะยิ่ง buff เยอะก็ยิ่งแรงเพราะนั้นแล้วอย่างที่บอกเราก็เอาจินไฟมาแย่ง buff มันดีถูกไหมพอเราเอาจินไฟมาแย่ง buff มันเอ้า มันจะมี buff อมตะด้วยนะเราแย่งมาได้ buff โจมตีก็แย่งได้หมดเลย ส่วนตัวที่3เนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆมีการูด้าแสงก็มาลงแทนน้ำได้ครับยังไงก็ดีกว่า อย่างน้อยเกิดสมมุติเราพลาดมีใครตายมันก็ยังช่วยได้ถูกไหมอ่ะลุยเลยดีกว่าครับ อันนี้มีอาจจะพยายามพูดให้ละเอียดนิดนึงนะเพราะว่าเวลาตายที่หออ่ะแม่งชอบบั๊กเว้ยแล้วกูต้องมานั่งกดรี เล่นแล้วแบบโมโหมากอ่ะลุยเลยครับกดอมตะก่อนครับก่อนใส่นะไม่งั้นเดี๋ยวบางทีมันยิง skill เราทีเดียวตายได้นะ เสร็จแล้วเราก็อ่านธรรมดาไปครับ รอเจ้าอีฟิกอ่ะอมตะหมดกดเลยครับไม่งั้นตายนะมันจะยิงค่อนข้างแรง เดี๋ยวมีฮิวการูด้าก่อนนะการูด้าจะตาย โอ้ตอนนี้มัน buff เยอะเรามาแย่งก่อนครับแย่ง buff ครับเฮ้ยเอาแชบ บางทีมันจะ buff เกาะด้วยนะครับมันจะ buff เกาะอ่ะฮะพออีฟิกตายเสร็จก็เล่นง่ายแล้วเราก็ฆ่ามอนปกติ อย่างที่บอกคือตัวนี้เคล็ดลับเลยคือมีพิษไฟครับพอมีพิษไฟแล้วง่ายมากถ้ามีกับไม่มีนี่คือคนละอารมณ์เลยนะเพราะว่าเจ้าอีฟิกแสงอะบาง skill มันยิงเป้าเดียวตายเลยนะ เห็นป่ะมันจะผ่านง่ายมากพอเรามีพิษไฟแล้วก็จินไฟเนี่ยหน้าที่ของนางคือการแย่ง buff ครับไม่ให้อีฟิกไม่ให้อีฟิกแสงเนี่ยมี buff เยอะเพราะว่าตัวอีฟิกแสงมี buff เยอะไม่ได้เพราะถ้าเกิดมี buff เยอะเนี่ยมันยิงแรงมากยิงที 20,000 50,000อะ ยิงทีคือหาย จบไปในส่วนชั้น 190 คิดว่าเพื่อนๆน่าจะผ่านได้แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดผ่านไม่ได้ก็เดี๋ยวมีอะไรมาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้นะครับเดี๋ยวหมีทำคลิปแยกให้อะไรอย่างเงี้ย แต่คือจริงๆตอนแรกว่าจะทำแยกชั้นอยู่แต่ว่ามันเทอะท้าเอารวมคลิปไปเลยดีกว่าเนาะต่อไปนะครับ193 194นะตัวมีปัญหาที่มีบอกคืออีเฟโนอย่างที่บอกครับมี skill คำสาป Last Curse เมื่อ Inferno มืดตายเมื่อไหร่จะสะท้อนไปเห็นไหมครับเลือดมันจะมีทั้งหมด HP คือ 53,659 มันจะสะท้อนใส่ตัว damage เราตาย มันก็จะเกิดปัญหาวิธีการแก้ก็คือลงทีมตามหมีเลย คืออันนี้แล้วแต่เพื่อนๆแต่ว่าต้องมีพิษไฟ แต่ถ้าไม่มีพิษไฟก็ต้องมีตัวชุบอย่างการูด้าแสง เพราะว่า พิษไฟมาทำไมใช่ไหมครับหมีจะกดอมตะตอนที่เจ้า Inferno มันจะตาย พอเวลาเราอมตะเนี่ยมันสะท้อนมาคำสาปไม่โดนครับ นี่คือทางแก้นะสำหรับคนไม่มีชุบนะ แต่คือที่คีน่าน่าจะมีล้างนะหรือไงหมีไม่รู้แต่ว่าหมีไม่ได้เล่นคีน่าแล้วก็ เจ้าการูน่าน้ำเนี่ยหมีไม่มีแสงถ้าเพื่อนๆมีแสงเนี่ยสามารถมาลงเปลี่ยนได้เลย เพราะว่าเผื่อเราพลาดขึ้นมาปาร์ตี้ตายเอาเราก็เดินเข้าไปฮิวนิดนึงก็ ฟื้นแล้วถูกไหมฮะ แล้วก็ปัญหาเลยก็คือบอส เอ๊ะชั้น193มีบอสแต่ก็94มีบอสมั้งถ้าหมีจำไม่ผิดนะ เอาหรือหมีจะเล่นให้ดูทั้ง193 194เลยนะครับ อันนี้หมีจะอัด Inferno ก่อนเลยนะ หมีจะอัด Inferno ก่อนเลยอ่ะเฮ้ยพอมันจะตายเรากดสะท้อนเรากดอมตะเห็นไหมครับเห็นไหมอมตะตายก็ไม่เป็นไรละ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนครับ เราตีต่อเลยครับกดอมตะครับฟึบ พยายามให้มันตายตอนที่เรามีอมตะติดเห็นไหมครับมันจะไม่โดนคำสาปแค่นี้เองสำหรับการผ่านนะ อันนี้ trick ง่ายๆเลย trick ง่ายๆเลย อันนี้ก็จะเกิดปัญหานิดนึงครับแต่ว่าอย่างที่บอกคือให้เราเล็งเอ้ยเดี๋ยวมีเอาแสงมายิงดีกว่าครับแสงมันแรงกว่านะ Inferno นะครับเดี๋ยวหมีจะเล็ง Inferno ก่อนเลยเพราะว่ามันจะได้ไม่รำคาญถูกไหม กดอมตะเลยครับฟับอมตะเสร็จยิงเปี้ยงเปี้ยงหายไหมหายหายดิหายแค่นี้ครับ แค่นี้ปาร์ตี้เราก็ไม่โดนคำสาปตายแล้วเห็นไหม หิวหน่อยเฮ้ยเปี้ยง 27,000 จริงๆใช้เป็นจินน้ำก็ได้ครับแต่ว่าจินน้ำอย่างที่บอกคือมันก็มีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งนะคือจินน้ำนางไม่มีชุบเนี่ยแหละปัญหาเลย นางสร้างเกาะแรงเพิ่มแรงโจมตีแล้วก็มีฮิว อันนี้ไม่มีอะไรครับอันนี้ชนได้เลยนะบอส ถ้าเกิดเรามีไอเนี้ยครับอะไรนะ เฮ้ยมันฮิวไม่ได้วะไอ้นั่นอะหมุยเกือบตาย บอสแม่งไอ้บอสหมาป่านี่ตบแรงนะเนี่ยทำเป็นเล่นว่ะ โอ้ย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 เร็ว ฮิวครับ เต็ม 27,000 ไม่เต็มก็ไม่รู้ว่าไงแล้ว ไอตัวนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่ชั้น3แต่ว่าชั้น4จะเป็นรู้สึกเป็นโกเลมหรือเปล่าเป็นตัวใหญ่ๆหมีจำไม่ได้อันนี้จบเป็นส่วน193นะต่อไป wave 2กับ wave 3มันจะมี Inferno 2ตัวนะ เดี๋ยวมีขออนุญาตปรับภาพนิดนึงนะหมี lag มากเลยหมีเล่นภาพเต็มไม่ไหวเล่นในมือถือนะขอ720แล้วกัน <laughs> เล่นแล้วค้างมากกด skill ไม่ทันเลยตะกี้นะ เฮ้ยเปี้ยง แต่คือจริงๆเราทำ HP ให้เกิน 50,000 53,000 มันก็ไม่ใช่ปัญหาแล้วแต่จะมีปัญหาคือตัว damage เราไม่ถึงไง ตัว damage ก็อย่างเช่นจินไฟเห็นป่ะจินไฟหมีแค่ 27,000 เองมันก็ตายอยู่แล้วอะนะ เราก็เล่นแบบเดิมเลยครับล็อก target ไปที่เจ้า Inferno น้อยก่อนเลยนะมันไม่น้อยหรอก อมตะครับฮึบ เสร็จแล้วทำไงครับ Inferno เอ้ยอมตะที่ฮึบเอา Inferno ก่อนครับเอา Inferno ให้ตายนะฮึบ โอเคครับเห็นไหมแค่นี้เองสำหรับการเล่นให้เราพยายามอมตะ ให้เรากดอมตะก่อนที่มันจะตายครับแค่นั้นเองผลของคำสาปก็จะไม่โดนนะสำหรับเพื่อนๆไม่ทราบนะครับ อันนี้พยายามเก็บ skill ด้วยนะเพราะว่าอีก wave หนึ่งจะหนักมากนะ ประมาณนี้ครับ อันนี้แนะนำนะให้ฆ่าบอสก่อนเลยครับเพราะว่าจริงๆเก็บ Inferno ก่อนก็ดีนะ มาเดี๋ยวหมีเก็บ Inferno ก่อนดีกว่าไหมรำคาญ อมตะครับฮึบ skill ครับใส่เปี้ยงเปี้ยงโอเคตายต่อไปครับหา Inferno อีกตัวแล้วก็อัดแล้วก็ฆ่าก็จบเลยครับ อมตะฮึบ เนี่ยหมีกดเร็วไปปะวะเนี่ย เชื่อมันไม่ตายแน่เลยว่ะเดี๋ยวอมตะไปกี่ทีครับฮึ Inferno ยิงไปเรียบร้อยครับพอ Inferno ตายเห็นไหมทุกอย่างก็ง่ายแล้วเราก็ฆ่าลูกน้องฆ่าอะไรให้หมดนะ แล้วบอสก็จะเป็นตัวชุดเกราะค่อนข้างถึกนะครับ ตัวปัญหาจริงๆเรามันคือเอ้ยเดี๋ยวฮิวก่อนเดี๋ยวนะเอ้ยทำไมฮิวไม่ได้วะอ๋อไอตัวนี้มันตีทำให้ติดฮิวไม่ได้ครับ ก็ยังไม่หายอยู่เลยนะตายแน่ไม่เป็นไรครับ เรามีเกาะอมตะอยู่นะแต่ก็คงตายแหละเพราะหมดอะ ฮิวก่อนแล้วนะเฮลไม่ได้ไม่เป็นไรครับ น้อยแน่บังอาจมาทำนกเล่า ใส่มันเลยครับ ยิงมันครับ ใส่เดียวไม่ยั้งเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูก็จะโดนใส่เดียวเหมือนกัน ฮือเรียบร้อยครับ นี่แหละคือการผ่านนะ193 194ก็อย่างที่บอกถ้าเรามีพิษไฟก็ง่ายแต่ว่าถ้าไม่มีพิษไฟก็การุณาแสงก็ได้ครับหรืออะไรก็ได้ที่มีชุบเพราะว่าอ้าวมันสาบเราตายเสร็จแล้วไงอะใช่ปะ มันสาบเราตายเสร็จเราก็ชุบมันก็จบถูกไหมฮะ แต่อันนี้หมีไม่มีชุบไงก็เลยแบบต้องใช้วิธีนี้นะอันนี้สำหรับเพื่อนๆที่ไม่มีชุบแล้วกันอะ พิษไฟทุกคนก็ต้องมีหมดถูกไหมเพราะว่ามันมีใบสีดาวเราแลกเราก็ต้องแลกแมวตัวหนึ่งแล้วก็พิษไฟตัวหนึ่งถูกไหมฮะ ต่อไปชั้น200นี่เดี๋ยวมีขอพูดอธิบายแบบคร่าวๆเลยนะ เอ้ยไม่คร่าวหรอกแบบจริงจังเลยดีกว่า <laughs> เอานี้น่าจะยากสุดแล้วแหละ ทีมที่หมีใช้คือทีมนี้ที่หมีผ่านแบบรู้สึกว่าง่ายนะเพื่อนๆจะใช้ตามหมีก็ได้เดี๋ยวหมีจะอัดคลิปให้ดูด้วยว่าหมีก็เล่นตามนี้ก็เท่าที่หมีลองมันผ่านง่ายสุดแต่บางคนอาจจะเอาเจ้า อันนี้ออกก็ได้ครับแล้วก็ไปใส่พิษไฟก็ได้ หรือว่าจะเอานี่ออกแล้วก็ เดี๋ยวนะเอ้ยอันนี้หมีไม่ได้ใส่รูน แมวก็ได้แต่ว่าหมีว่าไม่ work อะเท่าที่หมีลองนะ เนี่ยทีมที่หมีคิดว่ามันจบง่ายสุดแล้วเท่าที่หมีเราอ่ะอีกทีมหนึ่งคือเป็นทีม damage 3ตัวเลยเช่น แฮปปี้มืดแต่แฮปปี้มืดเนี่ยจะใส่ rune เลือดนะเพราะว่าถ้าใส่ damage ยืนไม่ได้เลยเอามาที่จะมาติด debuff ทำให้บอสโจมตีแรง แล้วก็อีก2ตัวที่เขาใช้ที่หมีเห็นเลยนะเขาจะใช้เป็นไอ้นี่ แมวหนึ่ง แล้วก็ไอ้นี่ครับอะไรนะจินไฟ damage pure 3ตัวแต่ว่าหมีไปลองแล้วรู้สึกผ่านยากมากนะหมีรู้สึกว่าแบบนี้ผ่านง่ายกว่าเยอะ อันนี้พูดคร่าวๆเลย3ตัวละครเอามาทำอะไรใช่ไหมครับก็คือพีทไฟเนี่ย เอามาอมตะส่วนนกเนี่ยเอามาเล่นเกตเล่นเกตคือตัว main ตัวที่3ที่เราจะเล่นเนี่ยคือต้องควรจะเป็นเจ้าการูด้าน้ำแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่มีการูด้าน้ำก็เอาการูด้าแสงก็ได้ครับเพราะว่าเวลาฮิวเนี่ยมันจะชุบมันก็จะดีกว่าการูด้าน้ำทั้งปวงแต่มีไม่มีไงก็ใช้แบบนี้ไป ส่วนพิกซี่ลมเนี่ยเอาไว้บวก Attack Defense แล้วก็เร่งเกจครับแล้วก็ลด def บอสด้วยมันก็เลยทำให้มันค่อนข้างตายเร็วกว่าเดิมนะส่วนพีทไฟก็อย่างที่บอกครับในเมื่อถ้าเราสามารถที่จะใช้นกเนี่ยเร่งเกจ เวลากดเร่งเกจคือ skill แรกเนี่ยมันจะเป็น skill ดาบพอเวลากดใช้มันจะเร่งเกจในปาร์ตี้หมดเลยสมมุตินะพีทไฟเนี่ยใช้ skill 2อมตะใช่ไหมพอหลังอมตะเสร็จให้ skill นกเนี่ยกด skill แรก2ทีพอกด skill แรก2ทีเนี่ยอมตะมันก็จะ delay ทันครับมันก็จะใช้ได้อย่างต่อเนื่องเลยขอแค่นกอย่าตายแต่คือจริงๆวิธีเล่นน่ะพอฟังเนี่ยมันเหมือนง่ายใช่ไหมแต่เอาไปเล่นจริงๆแล้วมันต้องฝึกนะ เดี๋ยวหมีมีคลิปให้ดูด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเพื่อนๆลองไปดูเลยครับ อ่ะเดี๋ยวขอพูดเรื่อง rune ก่อนส่วน rune 3ตัวนี้มีใส่เป็น HP เปอร์เซ็นต์หมดเลยนะ HP เปอร์เซ็นต์หมดเลยทั้ง rune ออฟหลักออฟ2ออฟ4ออฟ6 HP เปอร์เซ็นต์ออฟรองก็ใส่ Defense เปอร์เซ็นต์กับ HP เปอร์เซ็นต์สลับกันแล้วแต่ถ้าเกิดออฟหลักไม่มี HP เปอร์เซ็นต์ก็เป็น Defense เปอร์เซ็นต์ HP แต่ HP เปอร์เซ็นต์มันจะไม่มีเพราะว่า HP หลัก HP เปอร์เซ็นต์หลักมันเป็นหน่วยเอ้ย H ออฟหลักมันเป็น HP เปอร์เซ็นต์ถูกไหมฮะประมาณนี้นะ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆแบบออฟ rune HP ไม่พออย่างเงี้ย rune เลือดไม่พออย่างเงี้ยก็ใส่ให้พีทไฟกับการูน่าน้ำก็ได้เพราะว่าไอ้2ตัวนี้ห้ามตาย เด็ดขาดเลยการเล่นเนี่ยการูน่าเนี่ยตัวเร่งเกตเนี่ยกับพีทไฟห้ามตายแล้วก็เจ้าพิกซี่ลมตายได้นะพิกซี่ลมถ้าเกิด rune HP ไม่พอจริงจะไปใส่ rune หลบก็ได้แต่ว่าอันนี้ก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ใส่เป็น HP ดีกว่าไม่งั้นโดน skill บอสที2ทีก็คือตายนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนการเล่นนะครับ อันนี้เริ่มมาหมีจะเดินเข้าไปหาบอสเลยนะครับแต่ว่าบางคนอาจจะตีมอนก่อนก็ได้แต่ว่าหมีไม่ทำนะหมีจะเดินลากเนี่ยมาตีอยู่ตรงบอสเลยครับเพราะว่า monster เนี่ยมันจะเดินเข้ามาตรงบอสทำให้เราตีบอสไปด้วยแล้วก็ตี monster ไปด้วย เห็นไหมพอพีทไฟ skill 2มันใช้เสร็จแล้วให้เพื่อนๆกดเร่ง skill ของนก2ทีครับ พอ2ทีเสร็จเนี่ยมันจะมี delay อยู่ประมาณ2วิมันก็จะมาด่าต่อเห็นไหมพออย่างนี้เสร็จแล้วหมีก็จะกดอีก2ที เห็นไหมอีกแค่2วิก็ใช้ได้แล้ว พอ skill เสร็จก็ใช้ต่อหมีก็จะเร่ง skill ของนกต่ออีก2ที1ทีแล้วหมีก็กดอีกทีหนึ่ง กดทันไหมกดทันไหมกด 2 ทีเห็นไหมครับ แล้ว skill 2ของพีทไฟมันก็จะใช้ได้พอดี เสร็จแล้วพอใช้เสร็จแล้วยังไงครับ เพื่อนๆก็กด skill 1ของ skill นกเนี่ยเร่ง skill อีก2 skill เห็นไหมอีก2ทีเสร็จก็อมตะต่อนะให้เพื่อนๆพยายามกะจังหวะอย่างเงี้ยให้ได้ครับ พอกะจังหวะนี้เสร็จทุกอย่างมันจะลง complain เดียวกันเลยเห็นไหมเห็นบ้าง monster เพื่อนๆลากมาตรงบอสเนี่ยเราก็ตีบอสด้วยตี monster ด้วย monster กับบอสมันก็จะตายกัน มันก็จะตายพอดีกันนะครับ เอาเสร็จแล้วเราก็เรียกว่า loop เดิมนะครับพอพีไฟใช้ skill เสร็จเพื่อนๆก็กด skill ของนกเนี่ย2 skill ก็คือ skill 1 skill เร่งเนี่ย2 skill ให้เพื่อนๆพยายามเก็บ mana ไว้ประมาณ6ครับเพราะว่า6เนี่ยก็คือกด skill 2ทีทีละ3ถูกไหมครับหมีก็ใช้ทีหนึ่ง ตอนนี้มีขาดอีกทีหนึ่งครับเพราะว่าตอนนี้ delay skill 2ของพีทเนี่ยเหลืออีกพอกดอีกทีนึงก็จะทันพอดีนะ ปึ๊บอมตะปึ๊บเรียบร้อยครับเห็นไหม วิธีการเล่นก็ง่ายๆเอาแค่นี้ครับเล่นมีคิดว่าปาร์ตี้นี่คือเล่นง่ายสุดแล้วมีลองไปลอง damage กับที่อื่นมันผ่านยากกว่านี้แต่ก็ผ่านนะ ตอนนี้มีข้างขาดต้องกด skill เร่งนิดนึงเพราะว่า skill พีทไฟอมตะยังมาครึ่งหลอดอยู่เลยพอมีกดแล้วเห็นไหมก็กดก็ใช้ก็พอดีเลย เสร็จแล้วเราก็ตีบอสไปเหมือนเดิมครับเราไม่ต้องไปสนอะไรเราเน้นบอสอย่างเดียวเพราะว่าถ้าบอสตายก็คือจบถูกไหมฮะ ตอนนี้หมีต้องเร่ง skill เอาไม่ต้องเร่งแล้วครับน่าจะใช้ได้แล้ว โอเคครับอมตะพีไฟพร้อมอึ๊บเพิ่มอมตะ พอเราอมตะเนี่ยบอสก็ทำอะไรเราไม่ได้เสร็จแล้วเราก็กด skill 1ของนกเนี่ยต่ออีก2ที cooldown skill มันก็จะพอดีมันก็จะอมตะพอดีเห็นไหม เห็นไหมอมตะปุ๊บเสร็จแล้วก็กด skill 1แค่นี้ครับผ่านแล้วเห็นไหม อันนี้คือ trick แบบมีคิดว่าทีมนี้น่าจะผ่านง่ายสุดเพื่อนๆลองฝึกดูนะครับคิดว่าทุกคนผ่านได้แน่นอนนะ เดี๋ยวขอพูดเรื่อง rune ก่อนส่วน rune 3ตัวนี้มีใส่เป็น HP เปอร์เซ็นต์หมดเลยนะ HP เปอร์เซ็นต์หมดเลยทั้ง rune ออฟหลักออฟ2ออฟ4ออฟ6 HP เปอร์เซ็นต์ออฟรองก็ใส่ defense เปอร์เซ็นต์กับ HP เปอร์เซ็นต์สลับกันแล้วแต่ถ้าเกิดออฟหลักไม่มี HP เปอร์เซ็นต์ก็เป็น defense เปอร์เซ็นต์ HP แต่ HP เปอร์เซ็นต์มันจะไม่มีเพราะว่า HP หลัก HP เปอร์เซ็นต์หลักมันเป็นหน่วยเอ้ย H ออฟหลักมันเป็น HP เปอร์เซ็นต์ถูกไหมฮะประมาณนี้นะ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆแบบออฟ rune HP ไม่พออย่างเงี้ย rune เลือดไม่พออย่างเงี้ยก็ใส่ให้พีทไฟกับการูน่าน้ำก็ได้เพราะว่าไอ้2ตัวนี้ห้ามตาย เด็ดขาดเลยการเล่นเนี่ยการูน่าเนี่ยตัวเร่งเกตเนี่ยกับพีทไฟห้ามตายแล้วก็เจ้าพิกซี่ลมตายได้นะพิกซี่ลมถ้าเกิด rune HP ไม่พอจริงจะไปใส่ rune หลบก็ได้แต่ว่าอันนี้ก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ใส่เป็น HP ดีกว่าไม่งั้นโดน skill บอสที2ทีก็คือตายนะครับ ซึ่งอันนี้นะชั้น200นี่มีขอบอกนิดนึงนะคีน่าจะเป็นออเบียสามารถใช้เทคนิคนี้ในการเล่นผ่านได้แน่นอนมันอยู่ที่ว่าเพื่อนๆเนี่ย สามารถเล่นนกเนี่ยแล้วสามารถที่จะ skill 1เนี่ยก็คือเร่ง skill ได้2ทีทันหรือเปล่าถ้าเพื่อนๆเร่งทันพีทไฟมันก็อมตะได้เรื่อยถูกไหมหลักการเล่นมันมีแค่นี้จริงๆเว้ยแต่ว่าเวลาเล่นมันก็ต้องแบบเขาเรียกว่าไงอ่ะเพื่อนๆต้องดู กะให้เป็นอ่ะ คือในคลิปมีสอนหมดแล้วอะเพื่อนเพื่อนลองไปเล่นตามได้เลยรับประกันผ่าน พลังก็ประมาณ 308,000 มันก็ไม่ได้เยอะอะ หรืออีกทีมนะที่มีเห็นเขาเล่นกันนะ แต่ว่าอันนี้หมีก็พลังถึงนะ หมีเล่นเนี่ยอีกทีมหนึ่งเนี่ยที่เขาเล่นกันอันนี้ก็ผ่าน เดี๋ยวนะตั้งแต่ทีมน้ำหมีไม่ได้ใส่รูน ถ้าใส่รูนเลือดมันจะพลังต่อสู้ประมาณแสนต้นๆมันจะไม่โดนบทลงโทษครับ มันจะไม่ผ่านง่ายประมาณนี้นะ อีกตัวหนึ่งหมีใส่แมวลมจำได้ เนี่ยทีมนี้ก็ได้แต่ว่า ไอ้นั่นครับอะไรนะ กินน้ำเนี่ย เพื่อนๆต้องอัด max หน่อยนะ พลังต่อสู้สักแสนหนึ่งมันจะช่วยทำให้เรา3ตัวเนี้ย พลังต่อสู้มันจะประมาณ 340,000 มันจะไม่โดนบทลงโทษ มันทำให้ผ่านง่ายนะครับ อ่ะเดี๋ยวหมีลองเอารูนมาใส่ให้ดูแล้วกัน เอ๊ะรู้สึกมันจะเป็นรูน รู้สึกว่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะ อ่ะเห็นไหมพลัง 104,000 ซึ่งมันจะทำให้เราไม่โดนลงบทลงโทษครับมันก็เลยทำให้เราผ่านง่ายนะ แต่ว่าเท่าที่หมีไปลองมันก็ หมีว่าไอคอมเพนตะกี้ผ่านง่ายกว่าเยอะเนี่ยคอมเพน3ตัวเนี้ยเอ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่นี่เนี่ย3ตัวเนี้ยผ่านง่ายกว่า แต่ว่าเพื่อนๆต้องเล่นฝึกจังหวะนิดนึงนะครับ อ๋อมันเอารูนของไอ้นี่มาแมว เห็นไหมครับ ถ้าสมมุติเนี่ยหมีเอา3ตัวนี้ลงเห็นป่ะ มันจะไม่โดนบทลงโทษเห็นไหมเพราะว่าลังต่อสู้มันไปถึงประมาณเกือบ360,000เลย แต่อย่างที่บอกคือบาเตสหมีเนี่ยมันอัด max เลย มันก็เลย100,000มันเลยช่วยดึงพลังได้ถูกไหมแล้วก็คู่กับจินไฟแล้วก็แมวลม ก็คืออันนี้จะไม่มีพีทไฟมากลางเกาะอมตะ แต่ว่าเพื่อนๆจะเอาพีทไฟก็ได้นะ อันนี้แล้วแต่เลย ถ้าพีทไฟก็น่าจะผ่านง่ายกว่านะ เท่าที่หมีมอง ซึ่งเจ้าบาเตสจินน้ำเนี่ยมันช่วยในการที่สร้างเกาะด้วยทำให้ปาร์ตี้เราตายยากก็มันก็ช่วยได้ตอนที่ skill ของไอ้นั่นนะครับอะไรนะ พิษไฟมันยัง delay อยู่ อันนี้คือแค่หมีแนะนำเฉยๆนะ แต่ว่าหมีก็ยังมองว่าไอ้สามตัวนี้ผ่านง่ายกว่าเยอะที่หมีลองนะ เนี่ย3ตัวนี้ the best สุดแล้ว อันนี้จบไปในส่วนคีน่ากับออเบียนะออเบียใช้กับคีน่าใช้เหมือนกันเลยหลักการเดียวกัน ถ้าเพื่อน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 ดันพลังค่าต่อสู้สัก360,000อย่างที่หมีลงให้ดูอย่างตะกี้ใช่ป่ะมันจะผ่านแบบ easy เลย เพราะว่าเราไม่โดนบทลงโทษถูกไหม ไม่โดนบทลงโทษมันก็ง่ายครับจริงๆนะ แต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆที่แบบพลังต่อสู้ไม่ถึง280,000 300,000 300,000ก็ เนี่ยทีมนี้เลยเนี่ยผ่านแน่นอนนะ1,000,000%เลยเนี่ยอันนี้ผ่านแน่นอนแต่ว่าต้องฝึกนิดนึงนะ ต่อไปในส่วนของคีปเนี่ยจะไม่เหมือนออเบียกับออคีน่านะส่วนใหญ่เขาจะใส่เป็นสะท้อนกันเดี๋ยวหมีแปะให้ดูคนที่เขาผ่านคนแรกในบอร์ดเลยมั้งเห็นเขามาลงวิธีให้ดูอ่ะ เนี่ย แต่หมีไม่เคยเล่นคีปนะหมีไม่สามารถลงลึกได้ เนี่ยตัวที่เขาลงก็จะมีฟิลเลียสนะครับอิฟโนน้ำแล้วก็น้องล่มนะน้องล่มแอนนาเวลนะแล้วก็แน่นอนพิกซี่ลมเนี่ย3ตัวเนี่ยครับ ที่มีเห็นเขาบอกนะบอกว่าที่คือต้องถึกครับใช้อาวุธมืดคือ creep เนี่ยใช้อาวุธมืดเนี่ยลด damage ที่เราได้รับได้ครับจะทำให้ creep โดนเบาแล้วก็เราก็สะท้อนกลับไปหาบอสคือเอาง่ายๆเราเน้นถึกครับทุกตัวเลย3ตัวเน้นถึกเน้นตายยากให้บอสมันตีเองมันจะโดนสะท้อนเองไปเรื่อยๆจนตายครับแค่นั้นเอง creep เพราะว่า creep มันมี skill สะท้อนประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมีแปะ skill ของไอ้นี่ให้ดูด้วยนะของคนคนนี้ด้วยนะคนคนนี้ชื่อว่าพีเกมนะครับพีรพัฒน์นะโอ้ต้องขอบคุณ trick มากเลยเพราะว่าจริงๆคีปนี่หมีไม่ได้เล่นนะหมีบอกไม่ได้แต่ว่าเห็น trick เขาน่าสนใจดีก็เลยมาแชร์ให้เพื่อนๆดูนะครับเผื่อเพื่อนๆคีปสามารถลงตัวตามแกได้เลยนะ3ตัวแล้วก็เนี่ย up skill ตามแกเลยเน้นถึก เน้นถึกเน้นสะท้อนเน้นตายยากเดี๋ยวบอสมันตีออกมาเดี๋ยวมันก็ตายเองแค่นี้ครับผ่านง่ายๆแบบ easy 3ตัวละครเลยนะส่วนออเบียกับคีน่าก็ใช้เทคนิคเดียวกันที่มีลงให้ดูเส้น3ตัวงั้นยังไงก็ผ่านนะ ประมาณนี้นะครับเผื่อ trick นี้หมีจะช่วยผู้เล่นได้ไม่มากก็น้อยแล้วว่าคำถามนี้มีคนมาถามหมีใต้คอมเมนต์เยอะมากนะ190 193 194แล้วก็200 3มา3อาชีพเลยถามออเบียกับคีน่าเนี่ยหมีพอช่วยได้แต่ว่าคีปนี่หมีไม่ได้เล่นก็ เอาของคนนี้ที่เขาผ่านมาให้ดูดีกว่านะเผื่อเพื่อนๆจะลองมาเล่นตามผ่านชัวร์เพราะว่าคนที่เขามาพิมพ์ใต้คอมเมนต์เนี่ยเขาก็ทำตามอ่ะคีปผ่านทุกคนไม่มีใครไม่ผ่านนะ อ่ะเผื่อจะช่วยผู้เล่นได้ไม่มากก็น้อยนะครับเพราะว่าอันนี้หมีก็พยายามรวบรวมข้อมูลที่ดีที่สุดแล้วนะในการช่วยเหลือผู้เล่นนะครับ มี skill บัญชีด้วยนะมี skill บัญชีของพี่เขาด้วยก็เขาจะเน้น up คือซ้ายล่างครับ monster เดี๋ยวมีแปะให้ดูแล้วก็ขวาบนเห็นไหมขวาบนคือเน้นสะท้อนแล้วก็ เน้นบวก defense แล้วก็ที่เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วเน้นบวก HP ทำให้ตัว creep มันตายยากด้วยประมาณนี้นะครับ เผื่อคลิปนี้หมีจะช่วยผู้เล่นได้ไม่มากก็น้อยนะหมีพยายามแบบลงจัดหนักจัดเต็มให้เลยเพราะว่าหมีก็อยากให้ทุกคนผ่านนะเกมนี้ เพราะว่าพอเข้าใจอยู่แหละถ้าไม่ผ่านมันก็ตึงมันก็เครียดนะเพราะว่าไอห่อ190 193 94 200เนี่ย คือเกมมันบั๊กอะเวลาเราไม่ผ่านใช่ป่ะตัวละครแม่งตาย ตายที่นี่หมายถึงว่ามันไม่โผล่เว้ยเราก็ต้องไปกดรีลงโอ้โหแม่งปวดกระบาลมากก็เผื่อคลิกหนีมีจะช่วยผู้เล่นได้ไม่มากก็น้อยนะครับยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะครับหมีมีของอัปเดตทุกวันนะครับผม งั้นขอบคุณสำหรับคุณคูเปอร์นะครับท็อปโดนเรียนคุณคูเปอร์ 30,000 บาทคุณซาคี 10,000 บาทคุณนัว 2,000 บาทคุณคณะเวิร์ 2,000 บาทคุณพลอย 1,000 บาทเอแซ 1,000 บาทนะครับเพื่ออยากให้หมีจะทำอะไรเกี่ยวกับเกมนี้มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้เหมือนเดิมนะครับแล้วเจอกันนะครับผมจ้าฮิว